สวัสดีครับ SD want to say ครับวันนี้ SD พากินครับ พาทุกท่านมาทานอาหารที่ร้านแล้วแต่ปุ๊
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ครับผม เลี้ยวซ้ายตรงนู้นครับ ไม่เข้าไปป่าส้มหรอก นี่แหละครับแล้วแต่ปุ๊คาเฟ่นะครับ ไปอยู่อำเภอทุ่งหว้า จังหวัดสตูลนะครับ มีจุดคัดกรองด้วย แล้วครับแล้วแต่ปุ๊ อำเภอทุ่งหว้าจังหวัดสตูลนี่เองนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เข้ามานี่จะมีจุดคัดกรองนะครับอยู่ตรงนี้นะครับท่านจะต้องสแกน QR code ต้องวัดไข้แล้วก็ใช้เจลล้างมือทุกคน ก็เมนูของทางร้านนะครับ มีแต่เมนูน้ำแล้วก็มีไอติม และมีเบเกอรี่ด้วยนะครับ แต่เป็นอาหารคาวยังไม่มีนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วแต่ปุ๊ ก็ได้น้ำไปคนละ1แก้วนะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะมาทานอาหารที่นี่ แต่ลงเขาไม่มีอาหารคาวให้ทานนะครับ มีแค่เบเกอรี่กับน้ำแค่นั้นเอง คงต้องออกแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แก้วละ65 บาทถึง70 บาท โอ้โห ถือว่าเสียค่าถ่ายรูป
แล้วแต่คุณ